บายดี บายดี อยู่ดีมีแฮง สวัสดีพี่น้องเอฟซีที่รักทุกท่านนะครับ ตอนเช้าๆ กับดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างสดใส ส่องแสงนำทาง มีความสว่าง สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ไทย ล่าช้าแหน่จักหน่อย บ่ได้ติดตาม บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มาหาอันครูเก๋อก่อน ครูเก๋ออยู่บ้านบ่เนาะ ครูเก๋อก็ได้ เหรอ เหรอ หญิง อยู่บ้านบ่ล่ะ ยาย ยายมูล ใส่ล่ะ มานอนฝกกันอยู่ติ ห้วย บ่มีจักคนตอนนี้ ไปจังใดเนาะบัดนี้เนาะ ไปอยู่บ้านอยู่ห้องอยู่ซองซะปะ เฮ้อ อยู่พุ่นติ <laughs> โอ้ อยู่พี้ติ <laughs> คนตินี่ โอ้ย ว่ามัน <laughs> คนอีหลีตอนนี้ ว่าแม่น
ใจเย็นละคน
ว่าแม่นหมีภูแหม โอ้ย <laughs> ว่าแม่นหมีภูหนาว <laughs> แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งไกลๆ คือหมีภูนี่เว้ย <laughs> มันคนอีหลี มานั่งหยังก็อยู่พี้ติ
คน
ฮะ มาเฮ็ดอันใด
คนหนาวเนาะ
ฮะ มาเฮ็ดอันใดอยู่พี้นี่
คนมาเฝ้าหม้อข้าว
เฝ้าหม้อข้าว
เฝ้าหม้อข้าว
เฝ้าหม้อโลคือหม้ออัน
ย่านแล่นหนี
เออ ย่านหม้อข้าวแล่นหนีติ
ย่านแล่นหนี
หนาวบ่ ปีนี้หนาวบ่
หนาวตัว
ติ
ผิงไฟเตา
อยู่ผู้เดียวหนาวแฮงบ่
หนาวแฮง
ไม่ คือบ่เอาคู่คัน
โอ้
ฮะ
บ่เอาแล้ว
มีคู่อาจจะอุ่นเด้ มีคู่อาจจะอุ่นเด้
อุ่นหยังล่ะ
เอา กะสิพอได้
อุ่นแข้ว
กะสิพอได้กอดได้เฟียอยู่ตัว คันมีคู่แหม
พอแล้ว
เออ กะสิแก้หนาวได้อยู่ตัว
แก้หนาวได้อยู่แล้ว ผู้ลางคน
ติ พ่อบ้านมาบ่
บ่
บ่มาเลยติ หว่างปีใหม่
บ่มา
โอ้ย แม่นบ่ เพิ่นคือว่ามาอยู่
มาจะเตะคนไปแล้ว
<laughs> อิหยังก็
มาเตะคนไปแล้ว
มาแล้วไปแล้ว
มาแล้วเตะคนไป
ถือค้อน <laughs> ค้อนฮูเลยติ
เตะค้อนฮูแล้วไปเลย
ไปเลยว่าติ เอา เป็นหยังคือฮูเรา
โอ้ย
ฮะ
รำคาญเนาะ
รำคาญ เป็นหยังคือรำคาญ สาเหตุ ฮะ
ฮะ
สาเหตุคือรำคาญเรา
สาเหตุหยังไงติ
เออ
ก็เห็นนั่งย่างสวนกัน ก็บอกเลยไม่ย่างสวนกัน
ย่างสวนกัน <laughs> ย่างสวนกันคือบ้าไปกินเหล้าว่าติ
เออ เลยเกิดสงครามเลยใจ
เลยเกิดสงครามที่ไปที่มาก็เลยใจฮ้ายไล่หนีซ้ำ
เลยหนี
เอา สิปิ้นหรือสิส่ายข้าวนั่น
ฮะ
สิปิ้นหรือสิส่าย
เฮ็ดข้าวเกรียบ
ฮะ
เฮ็ดข้าวเกรียบ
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 เอ้ย บ่แม่นพอส่ายแล้วติ
พอแล้ว
พอส่ายแล้วแม่นบ่ อยู่ผู้เดียวเจ๊กมลรัตน์ โอ้ย ปิ้นก็สิ ปิ้นก็สิปิ้นจังใดเดี๋ยวนี้เจ้านี่แหม เจ้าสิปิ้น เจ้าสิแข้งข้างปิ้นจังใด พอปิ้นแล้วตัวนี้ ฮะ พอจะจับไว้แล้วค่อยปิ้นให้ โอ้ยเนาะ ปิ้นหันข้างใส่อัน ปานอันปิ้งปลาเบิดเว้ย เฮ้อ แต่ปลาก็บ่หันข้างใส่หีบปิ้งคักปานนี้ดอกเว้ย เอา ปิ้นแล้วเนี่ย ถึงเวลาส่ายก็ส่าย ไม้โคนด้ามกับปานมาดาบเอาโลด แน่ ปิดฮอดไม้โคนด้ามใส่นำกันบัดนี้
ปิดไฟตัวน่ะ
เออ
ปิดไฟตัวนู่น
ติ โอ้ มื้อนี้หนาวเด้มื้อนี้ ที่ภูเวียงนี่หนาวเด้ หนาวคักหนาวแน่
หนาวแล้ว
เออ
หนาวจากโลกแล้ว
หนาวคักๆ หนาวแท้ๆ
หนาวจนว่าเข่งนำมื้อนี้เนาะ
เออ หนาว หนาวจนว่าเข่ง
เข่งขา
มันคือเข่ง
เข่งขาเข่ง
ติ
จัก
มันหดเนาะ เพราะว่ามันหนาวเนาะ
มันหดหนาว
เออ เส้นหด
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 แต่เมื่อกี้ไปเห็น
เออ
มันเปียก
ถามพี่น้องเอฟซีดูเพิ่นหนาวบ่ทางพุ้น
หนาวกะติหนาวกันตัวเนาะ
เออ กะสิหนาวตัว เฮ็ดจั่งใด
กะสิหนาวกันตัว
เออ
ตะเว็นเดียวกันเด้
เออ
เออ ตะเว็นคนละหน่วยติ
เอา ตะเว็นก็ขึ้นบ่เกิ่งกันเด้อเนาะ
แม่นบ่
มีหม่องหนาวหม่องบ่หนาวเด้
ติ
มันขึ้นทางทิศตะเว็นออก แต่ว่าทางบ้านตุข่อยขึ้นทิศตะเว็นตกเด้
ตะเว็นคนละหน่วยติ
เออ คนละหน่วย
เออ
ตะเว็นคนละหน่วย
ยาก ยาก ตะเว็นคนละหน่วย
โอ้ย เว้าบ่ชัดละพี่น้อง เพราะว่าอากาศหนาว อากาศเย็น
โอ้ หนาว หนาว มันหนาว
เออ ลืมทักทายเอฟซีแต่เจ้านี่ เออ ครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เออ มาเยี่ยมมายามพี่น้องช่วงหลังปีใหม่แล้ว สำหรับคลิปนี้พี่น้องอยู่ดีบายดี อยู่ดีมีแฮง ยามมื้อแลงตับๆ สวัสดีครับ
จะไป